สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์พร้อมกับเสาไฟ ในเบื้องต้นเราก็มาดูกันก่อนเลยนะครับว่าในกล่องแผงไฟเนี่ยมีอะไรมาให้บ้าง ในส่วนแรกก็จะมีตัวแผงไฟ LED ทรงจานบิน รีโมทคอนโทรลพร้อมกับแบตเตอรี่และก็สกรูยึดน็อต3ตัว เราก็ตรวจสอบสินค้าหลังจากได้รับมาแล้วก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ มีแบตเตอรี่ค้างอยู่นิดหน่อยกดดูก็เกิดไฟติด ตรวจสอบดูแล้วหลอดไฟติดทุกหลอด รีโมทใช้งานได้ดี ก็เป็นไปตามนี้นะครับในเบื้องต้น
ค่ะ วันนี้เราจะไปหาต้นไม้มาทำ เขาเรียกอะไรอะ เสาโคมไฟกันนะคะ นำโดยท่านทนายเอก จะพาไปตัดต้นไม้ในป่าคราวนี้ วันนี้ เราต้องเข้าป่าในวันที่ฝนตก ป่าของบ้านสวนพอกระเทิน ถึงเนื้อที่เราจะน้อยแต่เราก็มีป่านะคะ มาแล้วค่ะ เราถึงละ ถึงต้นไม้ของเราแล้ว ต้นนี้ เขาตายแล้ว โหดูความแก่นของไม้เนี่ย ขนาดชิ้นเดิมมันดูนะคะนี่ความแก่นของไม้ ไม้นี้เป็นไม้เนื้อแข็งค่ะ ขนาดตอนที่เป็นชิ้นเล็กๆ ตอนที่เขาเล็กๆตัด มันก็ค่อยๆได้อยู่ ล้มใส่ไอ้นี่แน่เลยกล้วย แต่ไม่เหมือนไม่มีแววเลย เลื่อยเราก็ไม่คมเนาะ
ก็หลังจากที่ลากท่อนไม้ออกมาจากในสวนแล้วนะครับ เราก็มาเก็บงานในส่วนที่ยังไม่เรียบร้อย ซึ่งก็คือพวกเปลือกไม้แห้งที่ยังหลุดล่อนออกไม่หมดนะครับ ลบเหลี่ยมลบคมสันกิ่งก้านที่มันยังค้างเติ่งขึ้นมาอยู่เนี่ย ตัดออกให้เรียบร้อยนะครับ เปลือกไม้ทั้งแห้งทั้งเปื่อยก็ขูดขูดไล่ขูดไป ให้เหลือแต่ตัวผิว เนื้อเยื่อที่ยังคาอยู่ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งเนื้อเยื่อมันก็จะค่อยๆหลุดออกไปเองตามธรรมชาติด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เลยเอาแค่เปลือกไม้ที่มันผุออก คร่าวๆไปก่อน ยังไม่ได้ไป ลงลึกอะไรมาก หลังจากนั้นเราก็ มาเลื่อยในส่วนของตอที่มันเรียบไม่เสมอกันตอนที่มันล้มเนี่ย ให้มันเรียบร้อยไป นะครับ ตอนนี้ก็เลยเอามาทาบ กับตำแหน่งของ แนวเสาเดิมที่ตั้งใจเอาไว้ว่า ในเมื่อเราไม่หล่อพื้นปูนข้างล่าง ผมก็เลยจะเอาต้นไม้ที่ตัดไว้เนี่ย มาทาบ เคียงคู่กับตอไม้ที่ปักเอาไว้เดิม โดยในการแรกเนี่ยผมตัดเหล็กเส้น มาตอกใส่เข้าไปในตอไม้ที่ตั้งใจจะเอาไว้เป็นหลัก แล้วก็จะใช้สว่านเนี่ยมาเจาะกับต้นไม้ที่ เราเตรียมเอาไว้ โดยให้ตำแหน่งมันอยู่ใกล้เคียงกันหรือตำแหน่งเดียวกัน นะครับ เราปักเหล็กเส้นไว้ที่ตอไม้เนี่ยคือ 4 จุด ผมก็เลยมาเจาะ ตำแหน่งไว้ 4 จุดเหมือนกันตามที่เราบากเอาไว้ ทีนี้ปรากฏว่า พอเราไปดูตอไม้เนี่ย มันไม่ได้แข็งแรงอย่างที่คิดซะแล้วสิ ฝนมันตกดินมันอ่อนตัว เลยกลายเป็นว่าไอ้ตอไม้ที่เราจะตั้งใจเอาไว้เป็นแนวหลักเนี่ย มันหลุดออกมา ก็เลยต้องเปลี่ยนแนว เป็นว่า ไอ้ตอไม้ที่เราตัดมาเนี่ย เราจะเอาลงไปฝังในดินแทนเลย แต่ทีนี้ว่า เราก็กลัวด้วยความผุของมันจะเกิดขึ้นได้เร็ว ก็เลยไปหาถุงพลาสติกหนาๆเนี่ยมาห่อ ในส่วนนี้ไว้เพื่อ กันให้มันโดนน้ำ อย่างน้อยมีแค่ความชื้นก็ยังดีกว่าที่จะให้มันลงไปจุ่มในดิน โดยตรงเลย ซึ่งระยะยาวอาจจะทำให้ผุก่อนได้ง่าย ถึงแม้ว่าจะเป็นไม้เนื้อแข็งก็ตามนะครับ นี่เราก็ดันลงหลุมไปแล้ว หลังจากที่ลงหลุมแล้วเราก็ เหยียบอัดให้มันแน่นนะ ในขณะเดียวกันเราก็ไปเอาไอ้ตัวแผงไฟโซลาร์เซลล์มา ต่อเข้ากับ ข้อต่อ 2 นิ้วมาใส่เป็นฐานเอาไว้ แล้วก็ยึดน็อต3ตัวที่เขาให้มาเนี่ย แล้วก็เอาขึ้นไปวางดูว่าตำแหน่งมันได้ไหมประมาณไหน นะครับ หลังจากนั้น เราก็มาทำการยึดเสา ที่มันยังไม่แข็งแรงมาก โดยการนำเอาท่อนไม้ มาตอกดามขนาบข้างไว้ทั้งหน้าทั้งหลังหรือซ้ายขวาก็แล้วแต่ แล้วก็ ใช้เชือกปอ มาผูกไว้ โดยทำในลักษณะของเป็นเงื่อนประกบ นะครับ เพื่อให้ เสาของเรานั้นนะ มั่นคงแข็งแรงเพียงพอที่จะ ไม่ล้มไม่อะไรได้โดยง่าย ซึ่งในอนาคตอาจจะต้องเปลี่ยนจาก เสาไม้ขนาบข้างเนี่ยเป็นท่อเหล็ก ที่มีความแข็งแรงมากกว่านี้ แต่ในตอนนี้ เรามีวัตถุดิบแค่นี้เราก็จะทำออกมาได้ประมาณนี้ นะครับ นี่คือเงื่อนประกบที่เรามัดเอาไว้ ทั้งหน้าหลังออกมาในเป็นรูปแบบอย่างนี้
ทดสอบ โคมไฟโซลาร์เซลล์ ทรงจานบิน เป็นสี warm ที่ เราสั่งซื้อมาจากร้านซิก หลังจากที่แกะกล่องแล้วก็ ทดสอบ จากแบตที่ติดมาก็ให้ ความสว่างทุกหลอด วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาชาร์จ ตากแดดเอาไว้ สัก 2-3 ชั่วโมงเพราะมีฝนอยู่ด้วย ตอนนี้ไฟมันตัดลงไปที่ แสงต่ำแล้วนะครับ ผมตั้งไว้ที่เป็น ตัวต่ำ แล้วดูว่าถ้ามีคนเดินผ่าน เซ็นเซอร์มันจะทำงานไหม เดี๋ยวเรา ลองเดินเข้าไปในระยะที่ว่า นะครับพอเดินเข้ามานี่สักประมาณ4 เมตร จากจุดกึ่งกลางนะ ก็ สว่างเลย เดี๋ยวเราลองถอยออกมา ให้มันดับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเช้านะครับ แสงไฟก็ยังติดอยู่ ติดในไฟต่ำที่เราตั้งเอาไว้ เดี๋ยวเราจะลองดูเซ็นเซอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ถ้าเราเดินเข้าไปในช่วงตอน 6 โมงเช้าหลังจากที่มันติดอย่างนี้มาทั้งคืนแล้ว มันยังจะสว่างขึ้นมาไหม ลองเดินเข้าไปดูนะครับ เห็นไหมติดขึ้นมาแล้ว เซ็นเซอร์ทำงานอยู่แต่ไฟมัน drop ลงไปนะ ไม่สว่างเต็มที่แต่ก็โอเคแหละ ถือว่า ใช้ได้ อยู่ทั้งคืน
ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางวันนะครับ เผอิญว่าวันนี้มันมีฝนตกด้วยมีลมพัดแรงพอสมควร ก็เลยไม่ได้ดูว่าเสาที่เราลงไปนั้นน่ะ มันมีการโยกคลอนไหมก็ อย่างที่เห็นนะครับ ลองไปจับดูแล้วด้วยก็แข็งแรงดี
หลังจากที่ได้ทดสอบไปเมื่อคืนนี้นะครับก็ไฟก็ติดสว่างยันเช้า แล้วก็ตั้งเซ็นเซอร์เอาไว้ว่าถ้ามีคนเดินผ่านมา ไฟมันก็จะติด ทีนี้เมื่อเช้านี้ก็เลยได้ คุยกับทางร้านอีกทีหนึ่งก็ส่งรูปให้เขาดูว่า
แสงไฟมันโอเคเป็นยังไงใช้ได้ไหมทางร้านแนะนำว่าให้กดปุ่ม ออโต้สีแดงนี่นะครับกดไว้ เดี๋ยวผมก็จะลองมากดดูนะว่าที่ตัวไฟมันจะกระพริบ สีแดง เมื่อกี้มันทำงานอะไรไม่รู้แหละเห็นไหมเห็นทันไหม ตั้งไว้แล้วแล้วเดี๋ยวคืนนี้มาดูกัน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟจะติดตอนช่วงประมาณกี่โมงมืดแค่ไหน
ตอนนี้ก็เป็นเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ ตี 5:30เราก็มาดู โคมไฟที่ทางร้านบอกว่าให้ reset ว่าเป็น auto ไว้ มันจะสว่างทั้งคืนยาวมาเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นคือความสว่างก็ยังคงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไป ใกล้ๆ นะครับ ที่พื้นก็ยังคง ได้ความสว่างในระดับที่ว่าโอเคแหละ มองเห็นได้ ถึงแม้ว่าจะไม่สว่างจ้าเหมือนตอน ช่วงหัวค่ำ มองเห็นทางให้เดินได้นะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักด้วย ก็โอเคอยู่ตรงที่ว่าความแข็งแรงของเสา ก็ยังอยู่ครับแน่นเปี้ย ไม่มีปัญหา ใช้งานได้ดีครับ